โอเคครับ ฟังลูกจ้างทั้งหลาย ผมบอกก่อนว่าผมคือผู้จัดการของร้านอาหารแห่งนี้ ร้านอาหารแห่งนี้มีนามว่าไฮ Restaurant พวกคุณจะต้องทำงานให้เหมือนกับว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตทำงานให้เหมือนว่าวันนี้คือวันสิ้นโลก
เออ
ถ้าไม่มีร้านอาหารเราคนทั้งโลกจะหิวตายเข้าใจไหมครับ
ครับผม
เออ
ได้พี่
ถ้าเข้าใจแล้วแยกย้ายไปทำงานครับผม ผมหวังว่าจะไม่เห็นความผิดพลาดแม้แต่มิลลิมิลเดียว อะไรคือมิลลิมิลเซนไปสิ ไปทำงานโลครับ ในในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้าเชฟ ผมจะสอนวิธีการทำอะไรง่ายๆก่อนอย่างการหุงข้าว ขั้นตอนแรกต้องหยิบข้าวมาหนึ่งอัน แล้วก็ไปหุงที่ rice cooker หรือหม้อหุงข้าว ใส่น้ำด้วย แล้วก็เปิดหม้อหุงข้าว โอเค
ไหนสูตรไหนอย่างแรก
อันนี้คือหม้อหุงข้าวปะ
ฮอทดอกอยู่ไหนวะพี่
อย่างแรกจะทำอะไรพี่
ผมมึงเห็นเมนูไหมนะอย่างแรกทำเชี่ยอะไรอะมึงเห็นเมนูป่ะมึงต้องทำอะไรก็ได้ที่อยู่บนนั้นอะ
ทาร์ตฟักทองทำไงวะ
แครอท
มัน
มันมี recipe น้องมันมี recipe อยู่ขวาบนกูพูดเนี่ยมึงไม่ฟังไง
มันไม่มีบอกว่าสูตร
recipe อยู่ข้างบน
พี่แล้วแป้งอยู่ไหนนะพี่พี่แป้งอยู่ไหนพี่
แป้งแป้งอยู่ในไม่รู้ไอ้เชี่ยมึงหาดิ
หยิบแป้งมาหนึ่งชิ้นแล้วปั๊ม
ฮัลโหลครับนี่เพิ่งเริ่มมึงวุ่นวายจังวะ
แล้วปั้นให้เป็นถาด
ข้าวอยู่ไหนข้าวข้าวข้าวอยู่ไหนข้าวอยู่ไหนข้าวอยู่ไหนข้าวอะ
หาแป้งไม่เจอพี่ ข้าวข้าวอยู่นี่พี่
แป้ง
ไหนวะข้าวอยู่นี่อยู่ไหนวะ
อันนี้แน่
นี่สักข้าวอยู่นี่
อ๋อนี่พวกของสด
เนี่ยพี่ข้าวอยู่นี่
อ๋อโอเคเห็นละโอเคหยิบข้าวมาหนึ่งเราต้องเช็คด้วยหรอ
แป้ง แป้งอยู่ไหนแป้ง แป้งอยู่ไหน
พี่
แป้งแป้งแป้ง
ผมหาแป้งไม่เจอพี่
แป้งอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเอ้ยเซนถังขยะอยู่ไหนอะ
แป้งอยู่ไหนอะ
พี่ต้มข้าวไงพี่
นั่นนะนะพี่เนี่ยแล้วผมถือ
เอาอ๋อนี่แป้งเหรอ
โอเค
แป้งพี่พี่ต้องเอาไปอันนี้ก่อนเข้าเตา
ไอเต้มัน มันต้องมันต้องใส่น้ำด้วยเต้มันต้องใส่น้ำด้วยต้องต้องต้องหยิบต้องหยิบกระบวยต้องหยิบกระบวย
ว่าไม่วุ่นวายละไอ้เหี้ย
อ๋อต้องกดเปิดน้ำเชี่ยของจริง
เอาไก่พวงหนึ่ง และ
เดี๋ยว อุ้ยมันเยอะเกินไปปะวะไปได้อยู่แล้วก็ปิดปะปิดปึ๊บแล้วก็
วาง
พี่เปิดเตาอบให้หน่อยดิ
คลุกอ่า ต้องอย่างนี้แล้วก็หยิบถ้วยหยิบถ้วย
ผมเอาไก่เอาไก่เข้าเตาอบไงอะ
เปิดเตาอบก่อนแล้วก็เอาไก่เข้าไป
เตาอบปนไงอะ
ไอ้เฮียมึงมึงสมัครงานมายังไงเนี่ยสัตว์เตาอบยังเปิดไม่เป็นเนี่ยนี่คือสุกอย่างอันนี้คือสุกแล้วปะปึ๊บหยิบข้าวขึ้นมาแล้วก็อ๋อต้องเอากระบวยตักใส่ด้วยกู
แล้วแล้วอบไงอะ
ไม่มึงจะใส่ไปเยอะได้ขนาดนั้นนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยกระบวยกูบินหายไปแล้วไอ้เต้แป๊บนึงนะปิ๊บปิ๊บเสร็จปุ๊บตักไงอ่ะมันตัก
โอเคโอเคเนาะ
พี่ทำอะไรอ่ะ
ไงอ่ะ หุงข้าว
ไม่มีทัพพีเหรอ
ไม่มีครับเขามันมันเห็นไหมเนี่ยป้ายเขียนอยู่ว่าอะไรมันให้ใส่ถังก่อนหรอ
เฮ้ยอยา
นี่หยิบได้แล้วเนี่ย
ใช่หรออุ้ยเท่แล้วก็ใส่เชี่ยอย่างนี้จะมีทัพพีไปทำไมเนี่ยเมื่อเชี่ยเมนูแรกมาแล้วครับผมก็คือข้าวสวยร้อนๆอ้าว
ลูกค้าอ่ะเอาไก่ไปแดก พี่มันได้ไก่ละ
เชี่ยกูทำข้าวสวยตั้งนานแล้วลูกค้าไม่เอาแล้วหรอ หลังจากหุงข้าวแสนเหน็ดเหนื่อยแล้วก็มานั่งพักผ่อนนะครับไม่ต้องรีบชีวิตเราเป็นไปอย่าง slow life ลุยต่อครับลุยต่อฮัลโหลครับมีใครทำออกมาต้องกดเคลมเมนูด้วยหรอว่าแบบใครนี่อยู่หรืออะไรอย่างงี้ปะอ๋อไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
อุ้ยเหี้ยไก่ไหม้แล้วเนี่ยใครเนี่ย
พี่ไก่ผมพี่ไก่ผมไม่แล้วพี่
โอ้โหมึงเพิ่งรู้ตัวหรอน้องก็เราเราเราเริ่มใหม่เว้ยเราต้องแบบ clean ก่อนเราเอาใหม่เอาใหม่แต่เริ่มเร็วโอเคป่ะทุกคนตอนนี้เริ่มแบบเริ่มเป็นละเราแบบเอาใหม่เราแบบเริ่มต้นที่ศูนย์เริ่มเริ่มครับเมนูแรกสตรอเบอรี่ใครทำสตรอเบอรี่ครับสตรอเบอรี่ไปทานแล้วตัดทิ้งเลยเอา turkey อ่อนไก่งวงใครทำครับเฮ้ยเราทำเราช่วยกันทำทีละเมนูป่ะแบบจะได้เร็วๆโอเคป่ะเอาแบบเอา
พี่สอนอยู่
เอา turkey ก่อนเดี๋ยวผมจะเป็นคน list รายอาหารให้นะครับ turkey ต้องใช้หนึ่ง turkey เลยไม่มีอะไรเยอะแล้วก็ต้องใส่เกลือนิดหน่อยใส่เกลือนิดหน่อยเอาเอาหนึ่ง turkey มาครับไก่งวงครับปาล์มกับเต้ไปเอาไก่งวงมาไก่งวงแล้วหยิบเกลือมาด้วยครับหยิบเกลือมาด้วยสุดยอดครับปาล์มเกลืออยู่นี่เขาบอกใส่เกลือนิดหน่อยแต่แล้วก็เขาบอกเอาไปอบ แค่นั้นแหละ
เฮ้ย
ไม่มีเลยพี่
แล้วก็ปิด
พี่พี่
แล้วก็เปิดโอเคระหว่างรอไก่งวงครับเมนูต่อไปอะไรอะ cod chip อันนี้คืออะไร cod chip คืออะไรครับหัวหน้าเชฟเซน
ฮะ
cod chip คืออะไรเฮ้ยอะไรเนี่ยไอปลามึงทำอะไรเนี่ยมึงเอาไปทิ้งเลย เฮ้ยเรียบร้อยไก่งวงเสร็จ
ไม่รู้พี่
พี่เอาไปเสิร์ฟพี่
สวยสวยพี่เสิร์ฟเองเฮ้ยแม่กูหยิบอะไรไม่ได้เลยดูดิหยิบไม่ได้เลยอะ
ไปดีกว่า
ทำไมหยิบไม่ได้วะกูไม่มีมือหรอมืออ๋อมันมันเหมือนจะหยิบของไอ้นี่กันเองไม่ได้มั้งเอาโอเคต่อไปเป็นเมนูฮอทดอกเดี๋ยวผมเป็นคนในนี่เองเอาทีละ
ไหนคนไหน ไหนไก่พี่
เสร็จแล้ว
เมนู
ช็อกโกแลตร้อน
เฮ้ยไม่เซนเขาไม่อยู่ไก่นี่เราเลยวะงั้นเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมหุงข้าวเองโอเคป่ะใครจะทำไข่ดาวทำเลยผมหุงข้าวโอเคป่ะผมหุงข้าวให้ทุกคนทำไข่ดาวเฮ้ยมึงมึงเรียกกันด้วยว่าใครทำอะไรได้ทำไม่ซ้ำกัน
แก้วทำช็อกโกแลต
ไข่ดาวทำไงพี่
ไข่ดาวทำไง
สุดยอดเฮียไข่ดาวทำไม่เป็น
ช็อกโกแลตร้อนทำไงพี่
เฮ้ยพี่ใครทำอะไรไหมเนี่ย
เออใครมันทำอะไรไม่เหรอวะ ไม่ได้เดี๋ยวมันก็เป็นไข่ต้ม
พี่ไข่ไว้พี่ไข่ไว้ พี่ไข่ไว้ไข่ไว้เฮ้ยพี่ผมพี่ผมเอาโดนเตานิดเดียวมันไหม้แล้วนะพี่
ไข่บ้านเฮียอะไรเขาให้ทอดบนเตาไอ้สากเขาให้ทอดบนกระทะมึงไม่รู้จักนวัตกรรมที่เรียกว่ากระทะเหรอวะ
กระทายชื่อไหนอะพี่
เจนี่มันมาเป็นเชฟในครัวกูจริงป่ะวะไอ้เฮียมึงสมัครงานมึงมึงมึงไอ้นี่ปะเนี่ยมึงจับฉลากเข้ามาปะเนี่ย
พี่ได้ไข่ดาวแล้วพี่ทำไงต่อ
เรียบร้อยเสร็จแล้วข้าวข้าวมันจะดูได้ไงว่าสุกไม่สุกวะไปเติมแม่งก่อนแล้วกัน ข้าวครับข้าวไปแล้วครับไปแดกซะ
ไปพี่ พี่ได้ไข่ดาวพี่
เป็นไงอร่อยปะ อุ้ยห้าดาวธรรมดาไอ้เชี่ยกูมีผลงานแล้วนะพวกมีผลงานกันยัง
พี่ได้ไข่ดาวอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยไข่ดาวทำไม่เป็นเบอร์เกอร์สุดแสนอร่อยต้องใช้แป้งเพื่อทำเป็น
แห่
burger bun เฮ้ยเซนทำเบอร์เกอร์ไหมวะเซนเขาบอกใช้แป้งหนึ่งอันแล้วก็ mold it into the burger bun ก็คือต้องต้องไอ้นี่มันหรอต้องต้องนวดหรอ
ไอพี่มีเบอร์เกอร์สองอันที่ผมทำเบอร์เกอร์อีกอันหนึ่ง
แล้วมันมันนวดยังไงอ่ะ
อีพี่พี่
อ๋อโอเคให้มันกลายเป็น burger bun อ่า
พี่ถือแป้งแล้วกด
เนี่ย
อ่าโอเคแล้วก็เอา burger bun เนี่ยไปใส่ไมโครเวฟใส่ใน oven ถูกปะใส่ใน oven ปุ๊บตุ้มไม่ต้องมีถาดแล้วก็เปิดแล้วก็ตอนนี้ก็รอเราก็ต้องทำสเต็กไปใน meat grinder ด้วยหรอนี่น่าอันนี้น่า work ละสวยมีดครับมีดอยู่ไหนครับนี่แหละมั้งไอสัตว์มีดละ โอ้โหเชี่ยกูผ่าแบบโคตรไอเต้น้องกูทำอะไรอยู่มึงเห็นไหมเนี่ยมันตกหมดแล้วไอเต้ต่อไปก็คือเอามีดเหรอเอาเอาแบบเอามีดเหรอเอามีดเหรอเครื่องปั่นเนื้อ
อืมแล้วก็ทำไม เองเฮ้ยนมหมด
สวยเชี่ยโคตรอัจฉริยะแล้วก็อันนี้คือต้องเอาไปทอดในกระทะป่ะเซนเอาไปทอดในกระทะใช่ทอดในกระทะเสร็จปุ๊บก็วางใส่นี่อ่า ใส่เสร็จปุ๊บต้องมีอะไรอีกอะไรวะ
อุ้ยพี่ห้าดาวเลยพี่ใกล้งวงห้าดาว
สุดยอดไก่งวงไม่ทำง่ายสุดละถ้ามึงทำได้ศูนย์ดาวเนี่ยกูจะตบให้แล้วมันรวมมันรวมมันรวมร่างเบอร์เกอร์ไงวะ bottom
เที่ยวจานมาเที่ยวจานมาแล้วก็แปะ
โอเคจานเล่นไม่ยากนี่หว่าเกมถ้ามีถ้าไม่มีไอเต้เนี่ยกูบอกเลยเกมเล่นง่ายจัดเลยนะแล้วก็เอาอันนี้ใส่ไงจึ๊บอ่าแล้วก็ต่อไปเป็น patty ดีๆครับดีๆ
พี่ ให้ไก่งวงหายไปไหน
จึ๊บอ่าแล้วหมดยังมีอะไรอีกปะแล้วก็ชีสชีสอย่าลืมชีสต้องมีชีสด้วยต้องมีชีสต้องมีชีสระวังปึ๊บอ่าเรียบร้อยเฮียกูมีผลงานนะพวกมึงใครทำอะไรไม่เป็นระวังนะเว้ย
อ๋อ ผมมีตังค์ห้าสิบแปดบาทแล้วนะ
เรียบร้อยห้าดาวอร่อยห่อเกมมันก็เล่นไม่ยากนี่หว่าต่อไปไอ้ไก่โอ้ไก่งวงจำนวนมากครับไก่งวงเราต้องการฟังครับฟังทุกคนทุกคนทุกคนฟังครับตอนนี้ต้องการไก่งวงสามตัวไอ้เต้ทำอยู่ตัวหนึ่งใช่ปะไอพีกำลังทำอีกตัวหนึ่งโอเค
กำลังจะไปเสิร์ฟ
coffee ครับ coffee ครับเซน coffee เซน coffee ครับเซน coffee ด่วนๆครับ coffee ไม่ไม่ไม่มีใครทำ
แป้งก่อนใช่ไหม
coffee อยู่ใช่ไหมไม่มีใครทำ coffee ใช่ไหมผมทำ coffee นะ
พี่หนูทำเสร็จแล้ว
เอาแล้วงี้ผมผมทำอะไรอ่ะฮ
ไก่งวง อีกหนึ่งัตัวพี่
ลโหลงั้นผมทำช็อกโกแลต
มอนน้ำเลมอนทำเลมอน
hot งั้นผมทำช็อกโกแลตนะงั้นผมทำ hot chocolate โอเคปะเจ๊แล้วใครเขาทำทิ้งไว้เนี่ยอันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือเป็น
แต่ไอ
ไอพี่เล่าครัวซองทำไงต่อเอาไปทอดแล้วพี่
ไม่รู้มึงก็ดูเมนูสิเจียนี่เริ่มไม่ไหวแล้วนะเว้ยมึงถามทุกอย่างเลยเหรอฮะ
น้ำมะนาว
มึงมึงจบมาจากที่ไหนวะมึงบอกมาดิมึงจบมาจากที่ไหน
ที่โรงเรียนพี่
ก็ตอบถูกนะพี่
อืมก็จริงโรงเรียนเชียอะไรมึงจบมาจากที่ไหนกูถามว่าที่ไหนมหาลัยอะไรมึงพูดมา
ถูกมันนะ
มหาลัยด็อกเตอร์สเต็งพี่
อืม
อืม
เป็นถ้าอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> ใจเย็นปาเฮ้ยมึงห้ามปาก่อนเดี๋ยวเราจะจะใส่กันในครัวแล้วเฮ้ยน้องสุดยอด
พี่ใครมันปั่นยังไงอ่ะ
นี่เซนเอาแก้วมาเอาแก้วมาอันนี้น่าเป็นช็อกโกแลตแล้วน่ามีคนทำทิ้งไว้แล้วก็เทใส่แค่นั้นเองเซนไม่มีอะไรยากเล็งดีๆเล็งดีๆดูดูดูเซนดูเซนดูนะเซนดูระดับ
ไวขนาดนั้น
professional ระดับ MasterChef ทำงานดูดูวิธีการคือเล็งดีๆไว้เล็งดีๆเล็งเล็งเล็งปุ๊บเล็งเสร็จปุ๊บเท ชูม
พี่มันมันไม่ลงเลยนะพี่
โทษดีโทษดีเฮ้ยเขาไปเสิร์ฟก็บอกว่างบหมดช็อกโกแลตหมดต่อไปทำเป็น pumpkin tart ก็คือเป็น pumpkin แบบ pumpkin tart ถูกปะ
เฮ้ยแล้วมันเละอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
หมอแป้งให้กลายเป็นอ๋อต้องเอาแป้งไปอยู่ในถาดแล้วถาดมันอยู่ไหนวะเฮ้ยเชี่ยใครเขาแบบอะไรมาลวนนูเนียตรงนี้วะเนี่ยถาดมันอยู่ไหนวะนี่ไงแล้วนี่ไม่ใช่แป้งหรอแล้วถาดอยู่ไหนล่ะ
ไม่
พี่ถาด
ทำอะไร
pumpkin tart ไง
ถาดมี
ปั้นแป้งดิ
ปั้นเป็นอะไรอ่ะ
ก็ไปทาร์
อ๋อโอเคโทษทีโทษที
โอ้
ไม่ก็พูดดีๆก็ได้ไม่ต้องขึ้นเสียงใส่กันด้วยคนไทยด้วยกันจริงป่ะพีท
จริงพี่
เออคนไทยด้วยกันขึ้นเสียงใส่กันทำไม
ล้างจานด้วยนะพี่ดูดิเป็นกองเลย
เซนเซนเซนดูนี่ดิเซนว่า pumpkin ทั้งลูกไม่ใส่เข้าไปในนี้ไอ้สัส
ไม่เอา
ไม่ใส่เขาไม่ใส่เข้าไปในนี้ได้ไหมเนี่ยหมุนแล้วปั่นได้ปะไอ้เหี้ยเราปั่นได้ด้วย
พี่พี่เป็นผู้ชายผมพี่
ไอ้สัตว์เอ้ยสุดยอด
พี่ พี่
ที่ไข่มันเป็นน้ำมันจะใส่ได้ไง
ของ
เซนเซนไม่เคยเรียนไง
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เคยก็อยู่เงียบๆน้องพี่ระดับ MasterChef
โอเคโอเค
อุ้ยเชี่ยล่วงไอ้สัตว์ดีนะไม่ไม่มีน้ำหก
พี่พี่ มาสเตอร์เชฟพี่ไม่ล้างจานเลยนะพี่
กูเป็นระดับเชฟปรมาจารย์เชฟที่จบมาจากสถาบันออกฟอร์ดและเรียนต่อที่ เอ็ม ไอทีและต่อที่ฮาร์วาร์ดมึงจะให้กูไปล้างจานอย่างนั้นเหรอแต่แกลองพูดอีกทีสิไอ้เจ้าเชฟกระจอกงอกง่อยที่จบมาจากร้านกะเพราป้าเฉิมเอ็งลองพูดอีกทีดิ
เขาบอก ไม่ล้างไม่มีจานใส่อาหารนะพี่ พี่อยากมีจานใส่อาหารไหมล่ะ
ร้านกะเพราป้าเฉิมเองสอนให้ล้างจานหรือเปล่าล่ะแต่มหาลัยฉันไม่สอนไงฉันมึงก็ล้างไอ้ปลาไม่สาดเพราะมึงอ่ะ
สอนพี่ อะไรพี่
ไอ้เหี้ย pumpkin tart กูไหม้เลย
พี่ปีครับ
คนไหนอะแดก pumpkin ผ่า
อะไรนะอะไรนะ
อ๋อมึงนี่เอง
พี่พี่ชายพี่
ปาล์มอะไรปาล์มเอ้ยปาล์มอย่า
ว้าว
ปาล์มอย่าปาล์ม
ไปหยิบไก่ให้ให้ผมเลยไก่งวงพี่พี่ลองไปดูเดี๋ยวอะ
แม่ เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์จะได้หยิบจะได้หยิบง่ายๆไม่แล้วมันหยิบไม่ได้สักอันเลยเหี้ยกุนเชียงมันเอาออกมาเนี่ยมึงรู้ป่ะคนอื่นเขาหยิบไม่ได้เนี่ยไอสัตว์
ฮะอะไรพี่ อะไร ผมเอาออกเหรอ
ก็มึงเอาออกมันมีชื่อมึงอยู่เนี่ยไอสัตว์
เอาใช่เหรอ
รอเชี่ยอะไรล่ะมันมีชื่อมึงอยู่เนี่ยแล้วคนอื่นมันหยิบไม่ได้ ไม่ทำเหี้ยอะไรชื่ออยู่ตรงนั้นน่ะไอสัตว์ไม่มีไม่ทำอ่ะ
ผมหยิบ ผมหยิบเอ้าก็ผมหยิบแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่มีอ่ะไอเหี้ยควรนรก
มันไม่ติดมือผมว่าเอ้า
<laughs> ไม่ปลาปลามันลื่นเหรอ <laughs> ไม่เดี๋ยวพี่ทำให้อ่ะนี่นี่เอามีดมามีดมามีดมาเอ้ยไม่พี่น่าทำไม่ได้ว่ะเพราะว่ามันเป็นของเซนไง
พี่ไปเอาปลาตัวใหม่มาดิ
ไอ้เหี้ยปลาเหี้ยอะไรเนื้อแข็งจัด
มันไม่ทำดีเลย
หรือว่าใส่เครื่องนี้วะนี่ไงใส่เครื่องนี้นี่ล่ะแต่ปลาหนูอ่ะ
อุ้ยอุ้ย ออฟฟิเชีย
นี่ไงออกมาแล้วมันก็เอาไปทอด
โอ้โง่ตั้งนานอ๋อมันกดเคมไม่ได้วะหรือมันหรือกูไม่เคมวะ
เอ้ยไก่ก็มีเวลาหาย
อ๋อกูเคมอะไรมาก็ไม่รู้ว่าชิบหายลืมมองอ๋อสเต็กโอ้โหง่ายจัดก็แค่เอาไปทอดโอ้สบายครับสเต็กนี่สมัยที่ผมเรียนอยู่ Harvard นี่ผมแบบทำทุกวันเป็นแบบเรื่องเหมือนแบบเมนู basic อะที่แม้กระทั่งแบบไอปาล์มก็ยังทำได้
ทำทุกวันไม่ทุกครั้ง
ถ้าไอปาล์มทำได้เนี่ยแปลว่าทุกคนก็ทำได้
พี่อะไรเต็มพื้นเลยพี่
เออมึงไม่เห็นหรอน้องเรียบร้อยสเต็ก medium rare สุดอร่อยโอเคแล้วก็ไปไปไปนี่ไปส่งแกะซะ
ชื่อไม่บอก
อุ้ย
ห้าดาว สวยจัดโคตรแจ่มโอเคเรียบร้อย
อุ้ย
พี่อยู่ไหนพี่
ครับ ธุรกิจของเรานี่ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะพูดตามตรง
พี่มีดอยู่ไหนอะ
อะไรนะ
มีด
มีดเหรอ มึงมึงอยากรู้ว่าอยู่ไหนอ่ะมึงเห็นในคนที่พยายามหั่นปลาอยู่นี่วะแต่มันแต่มันจะรู้หรือเปล่าว่าปลามันให้ใส่ในเครื่องนี้จะไม่ต้องใช้มีดหั่นอ่ะแต่น่าจะไม่รู้หรอกมันก็คงเดินโง่ต่อไปเครื่องนี้ไอ้ปลาไอ้ปาล์ม
โอเคพี่
ไม่รู้ว่าพี่ปลาบ้านผมทอดอ่ะ
ใช่ปลามันก็ทอดหมดแหละแต่มึงต้องหั่นกันไงเฮ้ยเชี่ยนี้ไม่ดูได้เลยว่าใครทำงานแบบใครทำงานได้แย่สุดไอ้เหี้ยกุนเชียงไง
อะไรผมอีกอะ
สี่สิบเก้าดอลนะดูดิขี้เกียจจัดอ่ะเฮ้ยทำไมปลามันไม่ไอปลามันโนหนึ่งวะทำไมน้องยกแบบน้องยกแค่เจ็ดสิบสองเองเซนเซนอู้เหรอคือเซนอู้เหรอ
เดี๋ยววะ น้องหยก
ไม่
ไม่เหลือ
หั่นปลาตั้งนานเมื่อกี้
โอ้อะไรวะ
เดี๋ยวครับนี่คือเมนูสุดท้ายของร้านเราคือแซนด์วิชสุดแสนอร่อยแป้งปุ๊บหยิบแป้งมาใช่ปะแล้วก็เป็นแล้วก็ปั้นให้มันเป็น beef roast
เบคอนเผื่อมีคนอยากได้
แล้วก็เอา beef roast ไปไปไปเผาไปอบไปอบไปอบเสร็จปุ๊บแล้วก็สไลด์ด้วยมีดโอเคไม่ยากไม่ยาก
ตายหายแล้ว คุณตายอยู่ไหนวะพี่
ไม่รู้ครับน้องพี่กำลังทำ
อืม
พี่กำลังทำขนมปังสุดอร่อยอยู่ไปดูว่าเจปังอะเฮ้ยมีดอยู่ไหนครับใครเจอมีดบ้างโหกูอยู่ในกูอยู่โอเคกูเจอละกูอยู่ในครัวอะไรไหนวะสัตว์มีดยังหาไม่เจออะเรียบร้อยเสร็จก็มาวางสองแผ่น
พี่แล้วคนที่ผมจองแซลมอนไว้อะ
ที่ผมจองแซลมอนไว้แต่ไปแล้วเนาะก็จะแบบเห็นมึงทำนานเนี่ย
พี่พี่มันทำโคตรยากเลยนะ พี่ที่ผมทำไก่งวงเองพี่ไก่งวงผมผมว่าผมชิวพี่ ไก่งวงตกพื้น
เฮ้ยมีดอยู่ไหนวะกูหามีดไม่เจออีกแล้วไอ้ปาล์มมีดอยู่ไหนปาล์ม
ไม่รู้พี่
เซนมีดอยู่ไหนเซน
ยังไม่ได้ใช้เลย
ฮัลโหลครับไม่มีมีดผมอยู่ไม่ได้นะครับอันนั้นอาวุธอาวุธของเชฟเลยนะเว้ยเซนเอาฟันเอาฟันเซนหั่นก่อนได้ปะเซน
พี่ฝากดูไก่งวงนะพี่
โอ้โห
เอ้าไอ้เต้ทำไร
ไป
นี่ไงได้แล้ว
ไอ้แม่เต้นี่คืออะไรอันนี้คืออะไร โอ้แล้วมึงเอาไปจุ่มน้ำด้วยนะ
ไม่มีเลยพี่ ไม่มีเลยพี่
โอเคน้อง
เอาพี่ทำท้ายวันเย็นลงไงพี่ตอนแรกวันร้อน
ไหนไหนกูขอดูชัดๆหน่อยดิเต้ขอดูชัดมึงหันมาได้มึงหันหน้ามึงหันมาทางนี้ดิ
ไม่มีเลยพี่ไม่มีพี่
ไม่มึงหันมาทีมึงหันมานี้มึงหันมานี้มึงหันมามึงมึงมึงชูครึ่งไม่ต้องไปเหี้ยมึงหนีความผิดไม่ได้มานี่มานี่มานี่เต้มานี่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 ก่อนมานี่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 เต้มานี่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 ไหนไหนมึงชูมึงชูชัดๆดิ
พี่ เออพี่
โอเคสัตว์กูลาออกแค่นั้นละสัตว์ เจอกันกูลาออก